สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋า วันนี้แม่ Jeab พามาชมสตรอเบอรี่หลังบ้านค่ะ ดูดูจ้า สตรอเบอรี่บ้านแม่ Jeab สุกลูกใหญ่ๆเลย มีบักหลายเลยจ้านี่ พูดไหนข้างในก็มี สตรอเบอรี่หลังบ้าน อันนี้พร้อมจ้า นี่ข้างในนี่เลย นี่ ดกหลาย สุกหลาย เดี๋ยวสิมาเก็บจ้ะ สิมาเก็บแล้วก็ชิมกันเนาะจ้าเนาะ มาอัปเดตพามาเบิง ปลูกอันใดก็ได้กินอันนั้นล่ะจ้า เพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวเบิ่งแม่ Jeab สิพาเก็บ เก็บสิพาเก็บใส่กระปุกไว้เนาะจ้า ใส่กล่องไว้น้องเจนนิเฟอร์ลูกสาว ตั้งกล่องแป๊บหนึ่งค่ะ ตั้งกล่องแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่เลย เตรียมมาเรียบร้อย กล่องกับกรรไกร งามๆจ้ะ เอาแต่ที่มันสุกคักๆเนาะค่ะเนาะ คันสุกคักๆนี่เด้อจ้ะ บ่ต้องไปเก็บไกลฮอดสวนเขา สวนหลังบ้านเจ้าของก็มีค่ะ ก็มีคือกัน อันนี้ก็หวานอยู่เด้อจ้ะ สุกเลย ขอยายทางจั่งซี้ แดดออกเด้อจ้ะ ช่วงเช้าแดดออก <coughs> หลังจากที่ฝนตก หลังจากที่ฝนตก สตรอเบอรี่ค่ะ ลูกใหญ่ๆแดงๆ นี่เลยจ้า หวานเด้อจ้าหวาน เจี๊ยบเคยชิมแล้ว เคยกินแล้ว สองรอบแล้วจ้า รอบแรก ชิมนะคะ อืม คันสุกมื้อนี้มันก็บ่ทันได้แดงพอปานใด นี่จ้า ได้ส่ำนี้ นี่จ้าเพื่อนๆ แดงพอได้กินนี่ ได้หกเจ็ดหน่วย หกเจ็ดลูก ก็มีแดงๆอีกอยู่จ้า แต่ว่าบ่ทันได้แดงฉ่ำพอปานใด นี่จ้า ปลูกทั้งหมดสิบสองกระถางจ้า เพื่อนๆ ก็ได้กินอยู่จ้า นี่ก็เป็นผักชีลาวจ้า ผักชีลาวแม่ Jeab เอามาปลูกใส่กระถางดอกไม้ ลองเบิ่ง อันนี้สิปลูกเอาใน เอ้ย สิปลูกเอาเมล็ดพันธุ์ สิกินแน่ล่ะจ้า สิได้กินมันบ่ ผักชีลาวจ้า กุหลาบ กุหลาบเทา ต้นดอกป๊อปปี้จ้ะ ต้นดอกป๊อปปี้ นี่จ้า บรรยากาศ สวนนอกบ้าน อากาศดีๆ ต้นแอปเปิลจ้า ต้นแอปเปิลนั่น กุหลาบ เถาแล้วก็มี สวยๆจ้ะ ป๊อปปี้ ป๊อปปี้น้อยกำลังออกดอก กำลังสิ ใกล้สิบานแล้วล่ะ มื้ออื่นนี่ล่ะคิดว่า โอเคจ้า คลิปนี้แม่ Jeab ก็มาส่ำนี้เนาะ พามาเก็บสตรอเบอรี่ ขอบคุณนะจ้าที่รับชม แม่ Jeab ขอลาไปก่อนจ้า ขอบคุณค่ะ